สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้พบกับมาสเตอร์วัฒนยูชัยองค์การนะครับ สอนวิชาพละศึกษานะครับ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับธรรมชาติของการเคลื่อนไหวร่างกายในชีวิตประจำวันนะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายในชีวิตประจำวันนะครับ ในชีวิตประจำวันคนเราต้องทำกิจกรรมต่างๆ เช่น เรียนหนังสือ รับประทานอาหาร เล่นกับเพื่อน ซึ่งแต่ละกิจกรรมจะใช้การเคลื่อนไหวร่างกายที่แตกต่างกันไปนะครับ เพื่อให้ทำกิจกรรมได้ตามต้องการนะครับ ตัวอย่างนะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายในชีวิตประจำวันนะครับ ก็จะมีนะครับการนั่งนะครับ เป็นการเคลื่อนไหวเพื่อทำกิจกรรมที่ไม่ต้องเคลื่อนที่นะครับ เช่น นั่งเรียนหนังสือนะครับ นั่งซักผ้านะครับ นั่งรับประทานอาหารนะครับ ต่อไปนะครับ การยืนนะครับ การยืนเป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่มีการเคลื่อนที่ไปยังที่อื่นนะครับ แต่สามารถเคลื่อนไหวอวัยวะต่างๆ ได้ เช่น ยืนเข้าแถวเคารพธงชาติ ยืนทำความเคารพครูนะครับ ต่อไปนะครับ การเดินนะครับ การเดินเป็นการเคลื่อนไหวเมื่อต้องการเคลื่อนที่ไปยังที่ต่างๆนะครับ เช่น เดินไปตลาดนะครับ เดินไปโรงเรียนนะครับ การวิ่งนะครับ การวิ่งเป็นการเคลื่อนไหวเพื่อเคลื่อนที่นะครับ ให้ถึงจุดหมายโดยเร็วนะครับ เช่น วิ่งไปโรงเรียนนะครับ วิ่งไปซื้อของ นอกจากนี้การวิ่งยังใช้เพื่อออกกำลังกาย หรือเล่นกีฬาเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงได้ด้วยนะครับ การกระโดดนะครับ เป็นการเคลื่อนไหวที่อาจเคลื่อนที่หรือไม่เคลื่อนที่ก็ได้นะครับ เพื่อหลบหลีกสิ่งกีดขวาง เช่น กระโดดเชือก กระโดดหนังยางเล่นกับเพื่อน กระโดดข้ามสิ่งกีดขวางนะครับ การก้มตัวนะครับ เป็นการเคลื่อนไหวนะครับ โดยโน้มศีรษะและลำตัวลงไปข้างหน้านะครับ เพื่อทำกิจกรรมนะครับ เช่น ก้มหยิบของ ก้มผูกเชือกรองเท้านะครับ สรุปนะครับ การเคลื่อนไหวท่าทางต่างๆ อย่างถูกต้องนะครับ จะช่วยให้ทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้ตามที่ต้องการนะครับ นอกจากนี้เราควรดูแลรักษาอวัยวะต่างๆนะครับ ที่ใช้ในการเคลื่อนไหวให้แข็งแรงอยู่เสมอ เพื่อเราจะได้ใช้อวัยวะเคลื่อนไหวได้ยาวนานนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นธรรมชาติการเคลื่อนไหวนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไป สวัสดีครับ